สวนกล้วยอายุ2 เดือนนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ โตมากนะครับ อันนี้ครับ อายุ กล้วยเนื้อเยื่อนะครับ ได้2 เดือนนะครับ ถือว่าโตเร็วมากนะครับ ครับ ถ้าใครติดตามก็จะรู้นะครับว่าเป็นไงครับ ว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงครับ ช่วงก่อนนะครับ เดือนอายุ กล้วยนะครับ1 เดือนนะครับ ตอนนี้อายุได้2 เดือนแล้ว เดี๋ยวสักวัน2 วันนี้นะครับ ก็จะแต่งหน่อนะครับ หน่อก็แตกแล้วนะครับ อายุ2 เดือนหน่อแตกแล้ว นะครับ ครับมาดูนะครับมาชม สวนกล้วยเนื้อเยื่ออายุ2 เดือนนะครับ ความสูงนะครับ ประมาณ น่าจะ2 เมตรได้นะครับ ความสูงของต้นกล้วยนะครับ อันนี้2 เมตร น่าจะ2 เมตรแล้วนะครับ ท่วมหัวผมนะครับ ผม ความสูง175นะครับ มาชมการเจริญเติบโตนะครับ สวนกล้วยนี้เป็นสวนกล้วยเนื้อเยื่อนะครับ อายุ2 เดือน จำนวนนะครับ 2,000 ต้นนะครับ 5 ไร่นะครับ ปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับ วางสายน้ำหยดนะครับ 3 เส้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ให้ชมสวนกล้วยประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ใครอยาก สนใจนะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับเทคนิควิธีการ ดูแลยังไงนะครับ ให้ต้น กล้วย อายุ2 เดือนนะครับ เจริญเติบโตดีขนาดไหนนะครับ ครับถือว่าเจริญเติบโตดีนะครับ ก็ใครสนใจก็ อยากให้กดติดตามนะครับ ช่องของผมนะครับ ผมก็จะทำ เกี่ยวกับความรู้นะครับ ความรู้ในการดูแลนะครับ ขั้นตอนว่าดูแลยังไงนะครับ ถึงมีการเจริญเติบโต ได้ถึงขนาดนี้นะครับ ครับผมก็จะมา นำเสนอเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ ส่วนนี้ก็อายุ2 เดือนเหมือนกันนะครับ แต่ปลูกด้วย หน่อนะครับ ดูครับดูความแตกต่าง อันนี้2 เดือนปลูกเท่ากันนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ การเจริญเติบโตต่างกันมากเลยนะครับ
โลกี้เบื่อกิน เห็ดพี่เบื่อ เห็ดพี่เบื่อ